แมนต้าเรย์ ลักษณะทั่วไปเป็นปลากระดูกอ่อนจำพวกหนึ่ง เป็นปลากระเบนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปลากระเบนแมนต้ามีหลังสีดำและท้องสีขาว แต่อาจพบตัวที่มีหลังสีฟ้าบ้าง ตาอยู่บริเวณข้างหัว และปากอยู่ด้านหน้าของหัว มีช่องเหงือก 5 คู่เหมือนปลากระเบนทั่วไป แหล่งอาศัย พบเห็นได้บ่อยตามแนวปะการังของมหาสมุทรอินเดีย โดยเฉพาะหมู่เกาะมัลดีฟส์ Hammerhead Shark ลักษณะทั่วไปมีส่วนหัวแบนราบและแผ่ออกข้างคล้ายปีกหรือค้อน โดยมีดวงตาอยู่สุดปลายทั้งสอง มีสีตัวเป็นสีเทาอมน้ำตาลหรือสีเทาอมดำ ใต้ท้องเป็นสีขาว มีปากเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว แหล่งอาศัยพบกระจายพันธุ์อยู่ในทะเลแถบอบอุ่นทั่วทุกมุมโลก Hammerhead Shark ลักษณะทั่วไปมีส่วนหัวแบนราบและแผ่ออกข้างคล้ายปีกหรือค้อน โดยมีดวงตาอยู่สุดปลายทั้งสอง มีสีตัวเป็นสีเทาอมน้ำตาลหรือสีเทาอมดำ ใต้ท้องเป็นสีขาว มีปากเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว แหล่งอาศัยพบกระจายพันธุ์อยู่ในทะเลแถบอบอุ่นทั่วทุกมุมโลก Goblin Shark ลักษณะทั่วไปเป็นปลาฉลามน้ำลึกที่หาตัวได้ยาก โดยปกติจะมีลำตัวและครีบสีขาว แต่เมื่อถูกจับขึ้นมาจะมีลำตัวสีแดงเหมือนเลือด ปลาฉลามกอบลินมีลักษณะเด่นก็คือ ส่วนหัวที่มีกระส่วน โอ้ยลิ้นพัน Dogfish Shark ลักษณะทั่วไปเป็นปลาฉลามที่ไม่มีครีบบริเวณโคนหาง ครีบหางมีแฉกไม่สมมาตร ปลาฉลามชนิดนี้มีเงี่ยงที่ใช้สำหรับป้องกันตัวเองจากสัตว์ชนิดอื่นที่อยู่ใกล้กับครีบหลัง โดยหากถูกจับปลาฉลามชนิดนี้จะโค้งตัวเพื่อแทงผู้จับด้วยเงี่ยง ซึ่งจะหลั่งพิษอ่อนๆ แหล่งอาศัยอาศัยอยู่ใกล้กับก้นทะเล ที่ความลึกประมาณ 50-149 เมตร แต่ก็สามารถพบได้ที่ความลึกกว่า 700 เมตรได้เช่นกัน Mako Shark ลักษณะทั่วไปเป็นฉลามที่มีความปราดเปรียวว่องไว เป็นปลาฉลามที่ว่ายน้ำได้เร็วที่สุดในโลก เป็นปลาที่มีดวงตากลมโตสีดำสนิท ภายในปากมีฟันแหลมคมจำนวนมาก จนล้นออกมานอกปาก จัดเป็นปลาฉลามอีกชนิดที่ทำอันตรายมนุษย์ได้ แหล่งอาศัย มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ Requiem Shark ลักษณะทั่วไปเป็นวงศ์ของปลากระดูกอ่อนจำพวกปลาฉลามวงศ์หนึ่ง ใช้ชื่อวงศ์ว่า คาคาฮินิเด อยู่ในอันดับปลาฉลามครีบดำ มีรูปร่างเพรียวยาวทรงกระสวย ครีบหลังมีสองตอน ครีบหลังตอนแรกมีลักษณะแหลมดูสูงเด่น จมูกของปลาฉลามสายพันธุ์นี้มีความไวมากสำหรับการได้กลิ่น โดยเฉพาะกลิ่นคาวเลือด และสามารถได้ยินได้ไกลถึง 2 กิโลเมตร แหล่งอาศัยอาศัยหากินในทะเลเปิดทั่วโลกในเขตอบอุ่นและเขตร้อน ปลาสเกต ลักษณะทั่วไปเป็นปลากระดูกอ่อนจำพวกหนึ่งในกลุ่มปลากระเบน จัดอยู่ในวงศ์ลาจิเด จัดเป็นปลากระเบนขนาดเล็ก ปลาสเกตนิยมนำมาปรุงเป็นอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศทางตะวันตก เพราะมีขนาดเล็กและไม่มีกลิ่นแอมโมเนียฉุนเหมือนกับปลากระเบนจำพวกอื่น แหล่งอาศัยอาศัยอยู่ในทะเลลึก
ฉลามวาฬ ฉลามวาฬเป็นฉลามที่มีหัวใหญ่โตมากเมื่อเทียบกับลำตัว มีปากด้านหน้าของหัว ต่างจากฉลามโดยทั่วไป ส่วนท้องมีสีขาว ลำตัวด้านบนมีสีดำเทาดำ มีจุดสีขาวเหลืองกระจายอยู่ทั่วตัว ซึ่งจุดจะใช้เป็นตัวระบุเอกลักษณ์ของตัวของฉลามวาฬได้ โดยแต่ละตัวจะมีจุดอันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว อาหารคือแพลงก์ตอน โดยใช้วิธีการกรองโดยการกิน ดูดน้ำเข้าปาก แล้วแพลงก์ตอนจะถูกกรองในช่องกรอง เป็นสัตว์ออกลูกเป็นตัว
Sawfish นะครับ หรือปลาฉนาก เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เป็นปลากระดูกอ่อนในกลุ่มปลาฉลามกระเบนนะครับ มีลักษณะพิเศษคือ มีจะงอยปากยื่นยาวออกมา และที่จะงอยปากจะมีฟันด้านข้างดูคล้ายฟันของใบเลื่อย ใช้เพื่อหาอาหารโดยไชตามพื้นท้องทะเล เมื่อสัตว์เล็กๆ พวกกุ้งปูปลาตกใจโผล่มาจะถูกปลาฉนากจับกิน และปลาฉนากออกลูกเป็นไข่แต่ฟักในท้องแม่นะครับ ส่วน สติงเรย์นะครับ เป็นปลากระดูกอ่อน ลักษณะเด่นคือ บริเวณโคนหรือกึ่งกลางหางจะมีเงี่ยงแหลมๆ ยาว 35 เซน 1-2 ชิ้นนะครับ ใช้เป็นอาวุธแทงศัตรูและมีพิษเคลือบอยู่ ซึ่งจะทำลายเนื้อเยื่อทำให้ศัตรูเจ็บปวดนะครับ ส่วนอาหารของปลากระเบนธงคือหอย กุ้ง ปู หรือปลาขนาดเล็กตามพื้นน้ำนะครับ ตั้งท้องประมาณ 90-120 วัน แม่ปลาหนึ่งตัวสามารถให้ลูกปลาโดยเฉลี่ยประมาณ 5-6 ตัวครับ Cat Shark นะครับ หรือปลาฉลามกบ หรือปลาฉลามปล้องอ้อย มีดวงตาโดดเด่นที่ยาวเหมือนแมว ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ ส่วนใหญ่พบในทะเลเขตอบอุ่นและร้อนทั่วโลก พบได้ที่ความลึก 58 ถึง 359 เมตร หากินอยู่บริเวณหน้าดิน ชอบอยู่นิ่งๆ กินแต่พืชและสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร และออกลูกเป็นไข่ครับ Thresher Shark นะครับ ฉลามหางยาวนะครับ เป็นปลาฉลามกระดูกอ่อนจัดอยู่ในวงศ์ Apidae มีเพียงสกุลเดียวคือ Alopias นะครับ ลักษณะเด่นคือลำตัวเพรียวยาวทรงกระสวย ดวงตากลมโต แต่มีปากและส่วนหัวที่เล็ก ครีบหางตอนบนยาว มีประสาทรับกลิ่นที่ไวมาก เป็นปลาที่ขี้อาย และพบเห็นได้ยากมาก มักล่าปลาชนิดอื่นในแนวปะการังกินเป็นอาหาร ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัวครั้งละ 2-6 ตัวครับ